สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง 12 ราศีกันนะคะ ประจำเดือนธันวาคมปีพุทธศักราช 2567 เรามาถึงชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรแล้วค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ 15 มกราถึง 12 กุมภามาดูกันนะคะว่าชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรในช่วงของเดือนธันวาคม จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเดือนสุดท้ายของปีแล้วนะคะ เป็นการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ มาดามขออนุญาตชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรทุกท่าน ขอเป็นตัวแทนจับโดมิโนแทนคุณเราจะใช้ศาสตร์มหัศจรรย์โดมิโนในการพยากรณ์เราจะพยากรณ์กันแบบจักรราศีนะคะ ดังนั้นโดมิโนรู้อะไรก็ขอให้บอกออกมาว่าชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรในช่วงเดือนธันวาคมปีพุทธศักราช 2567 นี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เป็นการส่งท้ายปีเก่าและต้อนรับปีใหม่ ก่อนอื่นมาดามขอออกตัวก่อนนะคะว่ามาดามไปผ่าตัดตามานะ มาดามอาจจะมีอาการข้างเคียงของยาสลบอยู่นะคะ เพราะว่าเพิ่งกลับจากโรงพยาบาลมาเมื่อวานทดลองนะคะ ทดลองอัดคลิปดู คลิปหนึ่งทำได้แค่คลิปเดียวทำต่อไม่ไหว เพราะว่า มันเหมือนเราตกอยู่ในภวังค์มันบอกไม่ถูก เพราะเวลาที่เราพยากรณ์เนี่ยเรามอง แล้วเราก็จะมองอุปกรณ์การพยากรณ์แล้วเราพูดไปเรื่อยๆ เหมือนเราตกอยู่ในภวังค์ แล้วมันเหมือนเราพูดอะไรไปไม่รู้ พูดไปเรื่อยเปื่อยนะคะ มันก็เลยกลายเป็นว่าทำไม่ได้ แต่วันนี้พยายามน่าจะมีสติมากยิ่งขึ้น เพราะว่าได้นอนหลับพักผ่อนไปเมื่อคืนบ้างแล้วนะคะฤทธิ์ยามันจะอยู่กับตัวเราประมาณ 2-3 วัน เท่าที่หมอบอกนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ อีกอันหนึ่งที่จะมีอาการข้างเคียงคือการกระแอมกระไอ เนื่องจากว่ามาดามใส่สายออกซิเจนจากเข้าทางปากลงไปถึงคอ รอบนี้น่าจะใส่แล้ว ตอนดึงออกอาจจะไปกระแทกที่คอเป็นแผลหรือเปล่าไม่แน่ใจทำให้มาดามมีเสมหะเยอะมากเลย มันต้องกระแอมอยู่เรื่อยแล้วมาดามผ่าตาเนี่ยกระแอมแรงก็ไม่ได้ ไอแรงก็ไม่ได้ เดี๋ยวเลนที่ผ่ามาหลุดอีกโอ้ยกลุ้มใจนะคะอ่ะเรามาดูชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรนะคะ ได้ <coughs> ในตำแหน่งตัวตนได้29 29ในที่นี้เขาบอกว่าชาวราศีมังกรนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองตัวคุณค่อนข้างชัดเจนเลยนะ ในช่วงของเดือนธันวาคมนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยหมั่นสวดมนต์สวดมนต์ทุกวันได้ยิ่งดีนะคะหมั่นสวดมนต์หมั่นนั่งสมาธิให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือคุณนะคะ ช่วยเหลือคุ้มครองดูแลให้แคล้วคลาดปลอดภัย ให้มีโชคมีลาภให้มี ความเจริญรุ่งเรืองในด้านหน้าที่การงานขอได้ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ต้องขอให้ มันเป็นเรื่องที่สามารถเป็นจริงได้นะไม่ใช่ว่าเจ้าพระคุณขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งถ้าวาสนาเราไม่ถึงยังไงมันก็ไม่ถูกนะคะหลายคนมากเลยอ่ะที่เข้ามาคอมเมนต์แล้วบอกขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง มันยากนะมันต้องคนที่เขา มีวาสนาจากตรงนี้มาจริงๆเขาอาจจะทำบุญมาเยอะก็ได้นะคะทีนี้29บอกถึงความแปรปรวนทางด้านอารมณ์ด้วยนะ ต้องระมัดระวังความแปรปรวนทางด้านอารมณ์การอ่อนไหวง่ายคล้อยตามง่ายเชื่อคนง่ายมันจะมีเกณฑ์ของการที่เรียกว่าอาจจะถูกหลอกง่ายได้ง่ายๆด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเป็นช่วงที่อารมณ์แปรปรวนอ่อนไหวเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวก็จะดูเป็นคนที่แลดูเรียบร้อยพูดจาดีน่ารักน่าฟังบางคนก็หรือบางทีก็อาจจะอารมณ์แปรปรวนพูดจาแบบขวานผ่าซากพูดไม่ค่อยเข้าหูคนก็เกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันมันเป็นช่วงที่อารมณ์แปรปรวนเอาแน่เอานอนกับชาวราศีมังกรในช่วงนี้ไม่ค่อยได้นะคะเพราะฉะนั้นเรามาดูเรื่องการเงินกันบ้างการเงินได้80 80ในที่นี้เขาบอกว่ามีหากินเก่งก็จริงนะแต่มันก็มีเรื่องใช้สอยจับจ่ายใช้สอยหมดเปลืองออกไปจากการกินหรูอยู่ดีใช้จ่ายฟุ่มเฟือยยิ่งเป็นช่วงเดือนธันวาคมเป็นช่วงไฮซีซั่นมีเกณฑ์ของการที่จะ ไปเที่ยวนะคะบางคนเนี่ยพอไปเที่ยวปุ๊บเนี่ย ตั้งบ่อนกันแล้ว เล่นไพ่มั่งเล่นนู่นเล่นนี่มั่งระวังนะคะเพราะว่ามันขึ้น80เนี่ยมันจะเข้าไปข้องเกี่ยวกับด้านอบายมุขได้ใครที่เข้าไปข้องเกี่ยวกับด้านอบายมุขเนี่ยอบายมุข <laughs> มันจะทำให้คุณเนี่ย ไปลุ่มหลงมัวเมากับสิ่งนี้แล้วเงินทองของคุณจะเก็บไม่อยู่ นะคะมันก็จะสิ้นเปลืองหมดไปโดยที่ไม่มีเงินเหลือกินเหลือเก็บได้นะคะเพราะฉะนั้นต้องหนักแน่นกับใจตัวเองหรือบางคนไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องอบายมุขคุณก็อาจที่จะต้องดูแลคนในครอบครัวหมดไปกับเรื่องการดูแลคนในครอบครัวเพราะคุณอาจจะเป็นหัวหน้าครอบครัวเองที่จะต้องเป็นคนจับจ่ายใช้สอยทุกอย่างเพราะฉะนั้นมีเงินเข้ามามีเงินเข้ามาไหมมีเงินเข้ามานะไม่ใช่ไม่มีแต่ว่ามันเก็บไม่ค่อยอยู่เพราะมันก็จะหมดไปกับการดูแลด้วยนะคะ ไหว้พระราหูซะหน่อยเสริมตัวเองนะคะไหว้พระราหูให้ชีวิต พบเจอกับแสงสว่างที่ดีนะคะการเงินของเราอย่าตกอยู่ในภวังค์ของความมืดมนแบบนี้ไหว้พระราหูในคืนวันพุธซะหน่อยนะคะของดำ8อย่างธูปดำ8ดอกเทียนดำ8เล่มนะคะ search คาถาบูชาพระราหูท่องไป8จบแล้วอธิษฐานในสิ่งที่ดีๆขอเรื่องโชคลาภขอเรื่อง เงินเงินทองทองให้มีเงินเหลือกินเหลือเก็บเหลือกินเหลือใช้นะคะ <coughs> อ่ะขอโทษนะคะ ตำแหน่งต่อมา สหัชชะได้79 79ในที่นี้เขาบอกว่ามีเกณฑ์ของการเดินทางนะอาจจะเดินทางไปกับเพื่อนฝูงอาจจะเดินทางไปกับพี่น้องแต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องยวดยานพาหนะด้วยนะสำหรับชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรก็บอกว่าคุณมีเกณฑ์เดินทางไปกับเพื่อนฝูงหรืออาจจะมีเกณฑ์เดินทางไปกับพี่น้องแต่เรื่องยวดยานพาหนะต้องระมัดระวังถ้ายวดยานพาหนะมีปัญหาตามทางก็แล้วไปแต่ถ้าต้องระมัดระวังจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะคะจากการขับรถเร็วเกินไป นะคะหรือบางครั้งเราขับรถอาจจะไม่ได้เร็วเกินไปแต่เราต้องมองนะขับรถอย่ามัวแต่มองแต่ข้างหน้าอย่างเดียวหัดมองกระจกหลังด้วยว่าข้างหลังมันจะมีอะไรพุ่งมาหาเราบ้างไหมเผื่อเราจะได้หักหลบทันเพราะว่าการขับรถต้องหมั่นมองกระจกซ้ายหมั่นมองกระจกขวามองข้างหน้ามองตรงอย่างเดียวไม่ได้ต้องเหลือบตามองกระจกซ้ายมองกระจกขวาบ้างหรือไม่ก็มองกระจกหลังบ้างเพื่อเป็นการระมัดระวังตัวการขับรถที่ไม่ประมาทต้องคอยหมั่นมองสิ่งเหล่านี้ด้วยเพื่อถ้าเกิดมันมีอะไรปุบปับกระทันหันเนี่ยเรายังหักหลบลงข้างทางได้ไหมโดยที่ให้เรา เดือดร้อนน้อยที่สุดบางทีบางคนไม่ได้ระวังเลยมันมาอัดข้างหลังเราแบบนี้มันก็อันตรายได้เพราะฉะนั้นระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุในการเดินทางซะหน่อยนะคะสำหรับชาวราศีมังกรเดี๋ยวมาดาม ก่อนออกเดินทาง ก่อนออกเดินทางหนึ่งนะคะถ้าคุณนับถือพญานาคมีอ่างน้ำพญานาคหน้าบ้านให้ไหว้พญานาคให้ปกปักรักษาคุ้มครองดูแลคุณให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยทั้งไปและกลับนะคะ แล้วก็ ไหว้คาถานะคะสวดคาถาตั้งนะโมสามจบสวดคาถาหลวงพ่อโสธรก่อนนะแล้วค่อยสวดคาถาบูชาพญานาคนะคะตั้งนะโมสามจบสวดคาถาบูชาหลวงพ่อโสธรณทรงฟ้าโมทรงดินพุทธทรงศีลทาทรงสมุทรยะทรงอากาศพุทธังแคล้วคลาดธรรมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดศัตรูภัยพานวินาศสันติแล้วมันก็จะมีต่ออีกนะต่อไปจนจบนะคะท่องตามคาถาของหลวงพ่อโสธรจนจบแล้วค่อยขึ้นบท บูชาพญานาคจะขึ้นบทบูชาพญานาคคุณต้องตั้งนะโมสามจบมาอีกรอบหนึ่งนะคะแล้วก็อธิษฐานก่อนออกเดินทางก่อนที่จะขึ้นไปนั่งบนพวงพอขึ้นไปนั่งที่บนพวงมาลัย ขึ้นไปนั่งบนพวงมาลัยได้ขึ้นไปนั่งหลังพวงมาลัยแล้ว ท่องซะนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เป็นคนขับคุณเป็นคนนั่งคุณก็ท่องแทนทุกๆคนในรถได้นะคะ อ่ะตำแหน่งต่อมาตำแหน่งพันธุได้03 03ในที่นี้เขาบอกว่าความสัมพันธ์ในครอบครัวเนี่ยจัดว่าดี เรียกว่าความสัมพันธ์ในครอบครัวเนี่ยอิ่มหนำสำราญมีความสุขกับการกินนะคะดูแลกันอย่างอบอุ่นเพราะฉะนั้นน่ะแม่ดูแลลูกดีลูกดูแลแม่ดีนะคะ เรียกว่าความรักเนี่ยจะได้รับจากแม่มากกว่านะคะอาจจะความสัมพันธ์ในครอบครัวเนี้ยแม่เป็นใหญ่ในครอบครัวก็ว่าได้หรือผู้หญิงเป็นใหญ่ในครอบครัวตัวคุณอาจจะเป็นแม่ซะเองก็ได้หรือตัวคุณเป็นลูกคุณแม่เป็นใหญ่ในครอบครัวนะคะ ความท่านี้ถ้าถามถึงเรื่องอาคารที่อยู่อาศัยอาคารที่อยู่อาศัยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองไหมทุกที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแต่ในที่ตรงนี้นะคะเขาบอกว่าให้เรา ไหว้ พระแม่อุมา พระแม่ลักษมี แล้วก็ก่อนอื่นไหว้เจ้าแม่กวนอิมก่อนนะไหว้เจ้าแม่กวนอิมบูชาเจ้าแม่กวนอิมแล้วก็ไหว้พระแม่อุมาพระแม่ลักษมี เพื่อเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยเสริมเรื่องความรักความเมตตานะคะ ปกป้องคุ้มครองดูแลทุกอย่าง ส่วนพระแม่อุมาก็เสริมเรื่องการงาน พระแม่ลักษมีก็เสริมเรื่องความรักเรื่องการเงินนะคะ จะทำให้ครอบครัวร่มเย็นเป็นสุขมากยิ่งขึ้น ตำแหน่งต่อมาปุตตะนะคะ โครงการใหม่ๆที่คิดจะลงมือทำหรืออาจจะมีโอกาสใหม่ๆ ที่จะมีคนหยิบยื่นให้ไหมได้10นะคะ <coughs> ได้10ในที่นี้เขาบอกว่า โครงการใหม่ๆที่ จะมีโอกาสได้รับไหมจากเพื่อนฝูงหรือจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่จะหยิบยื่นให้เรายังไม่ได้ตอนนี้ต้องรอไปก่อนนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่ายังไม่ได้ตอนนี้ต้องรอไปก่อน ส่วนโครงการใหม่ๆที่ใครบางคนลงมือทำไปแล้วบ้างแล้วเนี่ย ในช่วงนี้ยังไม่ค่อยเห็นผลดีเท่าไหร่นักนะคะ ยังช้ายังกว่าจะสำเร็จนะน่ากลัวจะต้องรอข้ามปีไปก่อนนะคะ ในช่วงนี้ยังไม่ประสบความสำเร็จ ส่วนเรื่องความรักสำหรับคนโสด ความรักสำหรับคนโสดเขาบอกว่ารักเก่าจะหวนกลับมา ถ้าใครเคยมีความรักเก่าแล้วเลิกลากันไป จะมีรักเก่าหวนกลับมา หรือถ้าไม่ใช่รักเก่าที่จะหวนกลับมา ก็อาจจะเป็นคนที่เคยพูดเคยคุยกันไว้ แล้วก็ห่างหายจากกันไป อาจจะมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วจะมีรอบนี้จะมาพัฒนาความสัมพันธ์กันได้นะคะ ส่วนถ้าพูดถึงลูกคนแรกสำหรับชาวราศีมังกรใครมีลูกนะคะ อยากรู้ว่าลูกคนแรกช่วงนี้ลูกคิดเล็กคิดน้อยกับเรานะ แอบน้อยใจเรานะ อะไรที่เราพูดไปเนี่ย ถ้าค่อนข้างแรง ลูกเก็บไปคิดทุกคำพูดของเรานะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องพูดอะไรรักษาน้ำใจลูกบ้าง เพื่อที่จะได้ทำให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวมันดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ตำแหน่งต่อมาอริอุปสรรคติดขัดในการทำงาน จะมีเกิดขึ้นไหมไม่ว่าจะการขัดแย้งต่างๆ ได้91 91 ในที่นี้เขาบอกว่ามันจะมีเกิดขึ้นได้มันมาจากตัวเรา เราจะมีความแปรปรวนทางด้านอารมณ์หรือเปล่า ถ้าเรามีความแปรปรวนทางด้านอารมณ์อยู่บ่อยๆ มันจะทำให้เราเนี่ยไปลงกับคนในที่ทำงานไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน บางทีก็วีนใส่เจ้านายหัวหน้างานก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นนะมันก็จะทำให้มีอุปสรรคติดขัด เขาก็จะมองว่าเราเป็นคนมีนิสัยก้าวร้าวได้นะคะ ให้ใจเย็นๆ บอกอย่างที่มาดามบอกตั้งแต่ตอนต้นว่าสวดมนต์นะคะหมั่นสวดมนต์นั่งสมาธิทุกวันได้จะดี เพราะมันเป็นช่วงอารมณ์แปรปรวนของชาวราศีมังกรอยู่นะคะ อาจจะมีเรื่องอะไรมากระทบจิตกระทบใจอยู่เรื่อยๆ จึงทำให้มีอารมณ์แปรปรวนอยู่ตลอดเวลาตำแหน่งต่อมา ในตำแหน่งนี้นะคะเขาบอกว่า <coughs> ถ้าเป็นลูกน้องบริวาร ลูกน้องบริวารก็อาจที่จะ มองว่าเราอะหงุดหงิดง่ายเจ้าอารมณ์ใส่ มันก็จะทำให้ลูกน้องบริวารรู้สึกอึดอัดใจนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องปรับหน่อยตรงนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันจะเป็นอุปสรรคติดขัดในการทำงานของเรา ไม่ว่าจะเป็นงานประจำหรือธุรกิจส่วนตัวมันมาจากการกระทำมาจากคำพูดของเราทั้งนั้นนะคะ ถ้าแก้ไขได้มันก็จะดี แต่ในช่วงของเดือนธันวาคมเนี่ยมันอาจจะมีอุปสรรคติดขัดเกิดขึ้นบ้างนะคะ จากความแปรปรวนด้านอารมณ์ของคุณนั่นแหละ ทีนี้ตำแหน่งต่อมาปัตตนิความรักสำหรับคนมีคู่ได้37 คนมีคู่อาจจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับคู่ครองอยู่นะ เนื่องจากว่าไม่ค่อยลงรอยให้กัน ทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ชอบหยุมหยิมคิดเล็กคิดน้อย บางทีปัญหามันอาจจะมาจาก พูดง่ายๆนะ ปัญหามาจากเศรษฐกิจในครอบครัว บางครอบครัวมาจากเศรษฐกิจในครอบครัว บางครอบครัวมาจากการใช้คำพูดที่รุนแรง ชอบคิดเล็กคิดน้อยมากเกินไป มันก็เลยทำให้มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่บ่อยๆ ถามว่ารักกันไหม จริงๆรักกันดีอยู่นะ แต่มันอาจจะแตกหักเพราะว่าการที่ไม่เข้าใจกันและไม่คุยไม่เคลียร์ให้ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเข้ามาฟังคำพยากรณ์แล้วอะแล้วเรามาคิดทบทวนว่าเอ้ย คู่ของเราเนี่ยร่วมหัวจมท้ายกับเรามาทั้งชีวิตหรือเปล่า ช่วยเหลือดูแลกันมาอย่างดีทั้งชีวิตไหม เท่าที่เป็นคู่กันมา ถ้าเขาดีแบบนั้นเรามาปรับปรุง เรามาพูดมาคุยกันใหม่ เพื่อข้ามปีไปแล้วเนี่ยจะได้มีความเข้าอกเข้าใจกัน มีแต่สิ่งที่ดีๆ แต่ถ้าเกิดว่าคู่ของเราเป็นคู่ที่ไม่ได้ร่วมหัวจมท้ายอะไรกับเราเลย เอารัดเอาเปรียบเราตลอดเวลา ถ้าเราจะทะเลาะกับเขาเพราะสาเหตุนี้ แล้วจำเป็นต้องเลิกเลิกไปเถอะ ข้ามปีใหม่ไปเราจะได้มีแต่สิ่งที่ดีๆไป อย่าพกพาสิ่งที่ไม่ดีไปด้วย มาดามไม่ได้ยุให้คนเลิกกันนะ แต่ที่อะไรที่มันต้องใช้คำว่าอดทนเพื่ออันนั้นอดทนเพื่ออันนี้ มันไม่จริง มันไม่มีอยู่จริง คุณอดทนไปเพื่อลูกสมมติบางคนบอกอดทนเพื่อลูก แล้วมันดีต่อลูกตรงไหน ดีแค่เพียงว่าให้ครอบครัวมีความสมบูรณ์แบบ มีพ่อมีแม่มีลูก แต่ว่าตัวเราต้องเหนื่อยหนักอยู่คนเดียว อีกคนไม่สนใจใยดีอะไรทั้งสิ้นเลย อย่าอดทนเลย อธิบายให้ลูกเข้าใจจะดีกว่านะคะ ตำแหน่งนี้ถ้ามามองถึงเรื่องเจ้านายหัวหน้างาน คุณอาจจะมีปัญหากับเจ้านายหรือหัวหน้างานจากการคิดหยุมหยิม คิดเล็กคิดน้อยของตัวคุณนะ แล้วมันจะส่งผลทำให้มีปัญหากับเจ้านาย มีปัญหากับหัวหน้างานได้นะคะ ตำแหน่งนี้ศัตรูเปิดเผยมีนะ ศัตรูเปิดเผยคอยจ้องทำร้ายคุณอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นพยายามสงบปากสงบคำ อย่าพยายามที่จะไปมีปัญหากับใครไม่ว่าจะกับเจ้านายกับหัวหน้างาน กับเพื่อนร่วมงาน ให้เราอยู่นิ่งๆให้เราอยู่กับสมาธิในช่วงนี้อารมณ์ของคุณแปรปรวนง่ายเพราะฉะนั้นน่ะปัญหาต่างๆมันจะเข้ามารุมเร้า ไม่งั้น คุณอาจจะหลุดออกจากตำแหน่งหลุดออกจากงานได้เพราะการยุแยของศัตรูเปิดเผยนะคะ อ่ะตำแหน่งต่อมา มรณะการพลัดพรากสูญเสียเจ็บป่วยจากลา อุบัติเหตุ จะมีเกิดขึ้นไหมได้17 17ในที่นี้เขาบอกว่า ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่อง สายตานะคะบางคนเนี่ยระวังจอประสาทตานะจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องจอประสาทตาเสื่อมนะคะโดยเฉพาะจอประสาทตาข้างขวาให้ระวังเกี่ยวกับระบบสมองระบบประสาททุกส่วนในร่างกายอย่างเช่นบางคนอาจจะมีความเครียดคุณอาจจะมีความเครียดและทำให้คุณนอนไม่หลับแล้วก็ทำให้เกิด ความแปรปรวนของฮอร์โมนความแปรปรวนของน้ำเหลืองในร่างกายอาจจะเป็นภูมิแพ้แบบรักษาไม่หายบางคนอาจจะเป็นภูมิแพ้เป็นพิษภูมิแพ้แบบโรคผิวหนังแบบรักษาไม่หายหรือมันอาจจะเป็น แพ้ภูมิตัวเองเหมือนอย่างโรคพุ่มพวงแบบนี้คือคนที่นอนไม่หลับกลางค่ำกลางคืนไม่ได้นอนนะคะระวังโรคประจำตัวที่มาจากทางกรรมพันธุ์อย่างเช่นเบาหวานความดันโรคไตโรคหัวใจและโรคมะเร็งนะคะหมั่นตรวจเช็คสุขภาพบ้าง สวดมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์แล้วก็แผ่เมตตาให้กับตัวเอง ขออโหสิกรรมต่อเจ้ากรรมนายเวรเดี๋ยวมาดามจะแนะนำตอนท้ายคลิปนะคะว่าควรทำอย่างไรบ้างในที่นี้บอกถึงเรื่องสุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะคะเพราะฉะนั้นน่ะเราก็ทิ้งมันไว้ในปีเก่าด้วยการที่เรียกว่า ไปตรวจสุขภาพเจาะเลือดตรวจสุขภาพซะดูซะว่าเราเป็นอะไรไหมบูชาราหูหน่อยนะขอพรท่านเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพด้วยนะคะไหว้พญานาคหน่อยนะขอพรท่านเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพด้วยนะคะ การจากลาจากผู้หลักผู้ใหญ่ยังไม่มีนะคะอุบัติเหตุเนี่ยต้องระมัดระวังสักนิดนึงนะคะอย่าขับรถเร็วเกินไปนะคะอาจจะมีเรื่องมีเกณฑ์ของการเลือดตกยางออกเกิดขึ้นได้ตำแหน่งต่อมา สุภะ เกียรติยศชื่อเสียงวาสนาบารมีใครที่ทำงานประจำใครที่ทำงานราชการได้70ยังถูกเลื่อนไปก่อนยังไม่ได้นะคะอาจจะไปได้ในปีหน้าแทนนะคะส่วนใครที่ทำธุรกิจส่วนตัว70ในที่นี้เขาบอกถึงการที่เรียกว่า ช่วงนี้มันอาจจะดู drop ๆไปนะมันอาจจะดูช้ามันอาจจะพบกับอุปสรรคการติดขัดต่างๆ การที่ถูกกลั่นแกล้งการที่ถูกใส่ร้ายป้ายสีจนทำให้เราดู drop ๆไปนะคะเพราะฉะนั้นไหว้ขอพรจากพญานาคซะ หรือไม่ก็ไปขอพรพระแม่ธรณีบิดมวยผมก็ได้ในตำแหน่งต่อมานะคะสำหรับชาวราศีมังกรคือตำแหน่งกัมมะกัมมะการงานได้47 47ในที่นี้เขาบอกว่าการงานในช่วงนี้งานเกี่ยวกับด้านการพูดงานเกี่ยวกับด้านการเข้าไปแก้ไขปัญหากับผู้อื่นจัดว่าดีแต่ถ้าใครที่กำลังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องงาน ต้องระมัดระวังคำพูดคำจาเราการงานของเราอาจจะส่งผล การคำพูดของเราอาจจะส่งผลทำให้คุณเนี่ยมีปัญหาในด้านการงานได้นะคะอย่าไปตกปากรับคำอะไรใครง่ายๆแล้วทำไม่ได้หรือเอกสารสัญญาต่างๆก่อนเซ็นต้องดูให้ดีไม่งั้นจะส่งผลทำให้มีคดีความเกิดขึ้นกับตัวคุณได้ สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรนะคะคุณอาจจะไปติดสินบนในการบนบานศาลกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆไว้หรือเปล่า จึงทำให้คุณมีปัญหาติดขัดในช่วงเดือนธันวาคมนี้หลายตำแหน่ง ใครที่ไปบนบานศาลกล่าวขออะไรเอาไว้แล้วเกิดสำเร็จ แล้วไม่ได้แก้แล้วลืม ให้คุณจุด ให้คุณซื้อผลไม้5อย่างก็ได้หรือส้มแค่5ผลก็ได้แต่ถ้าคุณไปขอกับพญานาค แล้ว สำเร็จแล้วแล้วไม่ได้แก้บนให้คุณซื้อเป็นแก้วมังกร5ผล ตั้งกลางแจ้งนะคะไหว้ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ขอพญานาคอย่างเดียวเราเกิด ขอที่อื่นด้วยเราก็เอาผลไม้5ผลนั่นแหละตั้งกลางแจ้งแล้วไหว้น้ำเปล่าสักแก้วหนึ่ง ปักธูป36ดอกนะคะตั้งนะโม3จบและอธิษฐานนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆก็ตามที่ข้าพเจ้าเอ่ยชื่อนามสกุลตัวเองเคยไปขอพรจากท่านให้สำเร็จในงานด้านนั้นด้านนี้แล้วเมื่อสำเร็จแล้วแล้วข้าพเจ้าลืมที่จะไปถวาย แก้บนกับท่านแล้วจำไม่ได้ว่าบนไว้ว่าอะไร ลูกช้างขอถวาย ผลไม้5อย่างหรือแก้วมังกร5ผลนี้ เพื่อเป็นการแก้บนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกที่ที่ลูกช้างได้เคยบนเอาไว้ ขอให้ท่านปลดปล่อย และ อโหสิให้กับลูกช้างและมารับ สินบนที่ลูกช้างได้บนเอาไว้ไปแล้วก็ขอให้ลูกช้างเนี่ยพบกับความสุขความเจริญรุ่งเรือง ข้ามปีข้ามขอให้ปีหน้าฟ้าใหม่มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองนะคะขอให้ท่านมารับผลไม้ที่ลูกช้างได้นำมาถวายในวันนี้ก็เป็นอันว่าปักธูป36ดอกเป็นอันว่าจบกันนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่อุปสรรคติดขัดจะได้เบาบางลงแล้วข้ามปีใหม่ไปมันจะได้ดีขึ้นนะคะตำแหน่งต่อมาโชคลาภได้ 4-5 เขาบอกว่ามีเกณฑ์มีโชคลาภนะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะมีเกณฑ์มีโชคลาภเพราะฉะนั้นเนี่ยโชคลาภขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละคนบางคนอาจจะได้ลาภก้อนโตเลยก็ได้บางคนอาจจะได้ตามบุญวาสนาของคุณแต่ก็มีเกณฑ์มีโชคลาภบางคนอาจจะได้โชคลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่คือได้รับมรดกจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้นะคะแต่บางคนบอกไม่รู้จะเล่นอะไรดีให้คุณเล่นทะเบียนบ้าน บ้านเลขที่ไม่ใช่ทะเบียนบ้านให้คุณเล่นเลขบ้านเลขที่หรือไม่ก็ทะเบียนรถก็ได้นะคะหรือไม่ก็ให้ไปซื้อกับ ผู้ชายนะคะให้ไปซื้อลอตเตอรี่หรือซื้อหวยกับผู้ใหญ่หน่อยนะคะผู้ชายที่เป็นผู้ใหญ่กว่าคุณ ตำแหน่งต่อมา วินาศ วินาศ ในที่นี้ได้1-1มาดูว่าศัตรูลับๆมีไหมศัตรูลับๆเนี่ย จะมีหรือไม่มีขึ้นอยู่กับการพูดของคุณ นะคะเขาบอกว่าบางทีอ่ะมันเป็นความแปรปรวนทางด้านอารมณ์พอเวลาที่คุณอารมณ์ดีพูดดีกับเขาเขาก็จะเป็นมิตรกับคุณแต่ถ้าคุณมีอารมณ์แปรปรวนที่พูดจาไม่ค่อยดีพูดไม่เข้าหูคนเขาก็จะเกลียดคุณเขาก็จะ เป็นศัตรูกับคุณทันทีนะคะเพราะฉะนั้นนะศัตรูลับๆเนี่ยไม่แน่ไม่นอนมันอยู่กับคำพูดของตัวคุณและที่สำคัญในตำแหน่งวินาศให้ระวังเรื่องคดีความสำหรับชาวราศีมังกร ระวังเรื่องคดีความคืออะไร คำพูดคำจาของเราอย่าไปอะไรที่ไปเสียบแทงนะคะไปหมิ่นเมไปคอมเมนต์อะไรใครที่ไปล่วงเกินเขาหรือมันไม่ใช่เรื่องของเราแล้วเราก้าวเข้าไปคอมเมนต์แล้วก็ไปทำให้เรา บางคนเขาไม่ยอมอ่ะเขาฟ้องเราได้ก็กลายเป็นหมิ่นประมาทได้หรือบางทีอย่างที่มาดามบอกตั้งแต่ตอนต้นว่าระวังเรื่องคำพูดระวังเรื่องเอกสารสัญญามันจะทำให้เรามีคดีความเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นความทุกข์ใจของคุณเกี่ยวกับเรื่องคำพูดคำจาที่พูดตรงพูดแรงพูดขวานผ่าซากเกินไปนะจะทำให้คุณมีเรื่องราวเข้ามาถึงตัวคุณได้เพราะฉะนั้นระมัดระวังควบคุมตรงนี้สักหน่อยมาดามแนะนำนะคะสำหรับชาวราศีมังกรและลัคนามังกรสวดมนต์ข้ามปีดีกว่าค่ะ <coughs> มาดามสวดมนต์ข้ามปีทุกปี ดีมาตลอดมีปีที่แล้วอะทะลึ่งชวนลูกไปดูพลุกันที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งมันก็ไกลจากบ้านเราเยอะนะ เพราะมาดามอยู่แถวสวนหลวงร.9ไปดูพลุนู่นนะไปดูแถวอะไรนะเอเชียทิกไม่ใช่เอเชียทิกดูแถวไอ้นี่ไอคอนสยาม ดูที่ไอคอนสยามแล้วกว่าจะกลับมาถึงบ้านเราก็ไม่สวดมนต์ข้ามปีไม่ทันแล้วแหละ มันก็เลยทำให้ปีนี้มาดามมีเรื่องเข้าโรงพยาบาลเข้าโรงพยาบาลอยู่ตลอดเวลาเนี่ยส่งท้ายปีเดือนพฤศจิกาผ่ามือเดือนธันวาผ่าตาแล้วซึ่งผ่ามือเดือนพฤศจิกาเนี่ย ข้ามมาเดือนธันวาแล้วมันน่าที่จะต้องดีขึ้นแผลมันดันปริแล้วเป็นหนองมีเลือดออกตลอด นะคะมันก็เลยทำให้เนี่ยมันยืดเยื้อมันไม่หายซึ่งตัวเรามาดามเองเรารู้ตัวอยู่แล้วว่าเราเป็นอะไรเรามีอะไรเพราะเราก็ดูดวงตัวเราเองอยู่ดังนั้นมาดามแนะนำสำหรับชาวราศีมังกรซึ่งมันจะมีตำแหน่งดีค่อนข้างน้อยสักนิดนึงมาดามแนะนำนะคะว่าถ้าเกิดว่าคุณไปเที่ยวก่อนออกไปเที่ยวก่อนออกจากบ้าน ถ้าคุณไปเที่ยวแบบไปเที่ยวปีใหม่นะคะก่อนออกจากบ้านถ้าคุณมีอ่างน้ำพญานาคหรือมีอ่างน้ำ พระแม่ธรณีบิดมวยผมอยู่หน้าบ้านให้คุณล้างทำความสะอาดก่อนไปเที่ยวนะคะล้างทำความสะอาดเปลี่ยนน้ำใหม่แล้วก็ถวายพวงมาลัยท่านสวดคาถานะคะ search Google สวดคาถาบูชาองค์ที่คุณ ตั้งไว้นะคะถ้าเป็นพญานาคก็คาถาพญานาคถ้าเป็นพระแม่ธรณีบิดมวยผมก็คาถาพระแม่ธรณีบิดมวยผมก่อนและวันก่อนออกเดินทางเช้าวันนั้นก็สวดซะหน่อยนะคะเพื่อให้ท่านปกปักรักษาคุ้มครองดูแลคุณคุณจะได้แคล้วคลาดปลอดภัย แล้วก็ คืนวันที่31นะคะถ้าเป็นไปได้ถ้าคุณไม่ได้อยู่บ้านก็ก่อนออกจากบ้านไปหรือว่าวันที่ยังอยู่ยังไม่ได้เดินทางเนี่ยให้ทำความสะอาดหิ้งพระให้สะอาดนะคะแล้ววันที่คุณเดินทางไปเที่ยวแล้วคืนวันที่31สักประมาณ5 ทุ่มนะคะให้เริ่มสวดมนต์ ข้ามปีไปเลยถึงหลังเที่ยงคืนนะคะสวดบท มหาจักรพรรดิเมตตาใหญ่นะคะธรรมจักรแล้วก็บารมี30ทัศคาถาหลวงพ่อโสธร คาถา เงินล้านแล้วก็คาถามหาลาภนะคะสวดเสร็จแล้ว นั่งสมาธิสัก20นาที10นาทีถึง20นาทีเมื่อออกจากสมาธิแผ่เมตตาให้กับตัวคุณเองแผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์ กล่าวอโหสิกรรมต่อเจ้ากรรมนายเวรและอโหสิกรรมต่อคนที่มาล่วงเกินเราถ้าเรารู้ว่าใครเป็นศัตรูที่มาล่วงเกินเราคิดร้ายคิดไม่ดีต่อเราเอ่ยชื่อเอ่ยนามสกุลเข้าไปด้วยเลยว่าเราอโหสิกรรมให้กับเขาจะได้ไม่ต้องมีหนี้เวรหนี้กรรมติดตัวกันไปนะคะแล้วก็กรวดน้ำกรวดน้ำก็ขอให้บุญที่เราทำในวันนี้สำลิดผลต่อตัวเราและยกถวายพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เทพทุกองค์ที่ปกปักรักษาตัวคุณแล้วก็ แบ่งผลบุญให้กับคนที่ยังมีชีวิตอยู่อุทิศให้กับญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้ว อุทิศให้กับเจ้าที่เจ้าทางที่เราพักอาศัยอยู่และเจ้ากรรมนายเวรนะคะส่วนใครที่ไม่ได้ไปเที่ยวนะคะไม่ได้ไปเที่ยวต่างจังหวัด คุณก็ไปไหว้พระเพื่อเสริมสิริมงคลให้กับตัวคุณเองเช้าตื่นมาหลังจากที่คุณ สวดมนต์นั่งสมาธิอะไรสวดมนต์ข้ามปีเสร็จคุณนอนหลับไปแล้วเช้าตื่นมาคุณก็เริ่มต้นด้วยการที่ไป ไหว้พระแม่ธรณีบีบมวยผมที่ตรง ราชดำเนินนะคะตรงข้ามกับท้องสนามหลวง เสร็จแล้วเดินเลยไปไหว้ศาลหลักเมือง ไปเติมน้ำมันตะเกียงเสร็จแล้วข้ามไปไหว้พระแก้วมรกตไหว้พระแก้วมรกตเสร็จเดินไปเลียบ ข้างวัดพระแก้วมรกตไปวัดโพไปไหว้พระนอนที่วัดโพเสร็จแล้วลงเรือข้ามฟากไปนะคะไปไหว้ วัดระฆังนะคะขึ้นรถไปหน่อยไปไหว้วัดอรุณแล้วไหว้วัดกัลยาอันนี้ก็มืดละเย็นละกลับบ้านได้นะคะวันรุ่งขึ้นเราก็ไปเสริมอีกนิดนึงไปไหว้ศาลเจ้าพ่อเสือเพื่อเสริมอำนาจวาสนาบารมีให้กับตัวคุณที่ตรงเสาชิงช้าเดินออกจากศาลเจ้าพ่อเสือมาเข้าไปวัดสุทัศน์ไปไหว้ พระประธานนะคะพระประธานในวัดสุทัศน์เสร็จแล้วออกจากวัดสุทัศน์มาคุณก็นั่งรถไปวัดแขกนะคะไปไหว้ พระพิฆเนศ พระศิวะพระนารายณ์พระแม่อุมาพระแม่ลักษมีเสริมเรื่องความสำเร็จเสริมเรื่องด้านหน้าที่การงานเสริมเรื่องความรักความเมตตาเสริมเรื่องเงินเงินทองทองด้วยนะคะจะได้ดีข้ามปีกันไปข้ามปีปีใหม่ไปแล้วจะมีแต่เรื่องราวดีๆความเจริญรุ่งเรืองเข้ามาในชีวิตคุณนะคะขอให้ชาวราศีมังกรและลัคนามังกรพบแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองในช่วงปี68กันเลยนะคะ ใครที่สนใจจะเรียนศาสตร์ มหัศจรรย์โดมิโนทัก inbox มาที่ Facebook มาดามณัชคนอ่านดวง หรือใครสนใจเช็คดวงกับมาดามเป็นการส่วนตัวทัก inbox มาได้นะคะ ส่วนใครที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานและเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ